กูอยากกลับบ้านว่ะ จะกลับไงวะ ก็ขับรถกลับดิเหี้ยถามได้ ขับรถยังไงเมาอยู่นะ ใครบอกกูเมาวะ กูไม่ได้เมาสักหน่อย เอากุญแจมาเดี๋ยวผมขับให้ กูบอกว่ากูขับได้ไง ให้ผมขับดีกว่า พี่จะได้นั่งสบายๆไง เฮ้ยจะดีเหรอ ก็ดีดิ ผมขับให้ก็ดีแล้ว งั้นรีบไปเลย กูรีบ
แม่คะทำไมไม่ต้องทำงานถึงดึกด้วยล่ะแม่ไม่เหนื่อยมั้งหรอ
แม่ไม่เหนื่อยเลยจ้ะลูก
แต่แม่ทำงานทุกวันเลยนะ
แม่ไม่เคยเหนื่อยเลย ต่อให้ทำจนตายแม่ก็จะทำ
แม่นี่เก่งที่สุดเลยอ่ะแม่ไม่เคยบ่นว่าเหนื่อยด้วย
แม่มีลูกสาวที่น่ารักอยู่ทั้งคน ให้งานแม่หนักแค่ไหนแม่ก็จะไหวจ้ะ
หนูรักแม่นะคะ
แม่ก็รักลูกเหมือนกันนะจ๊ะ
ทำไมมึงขับช้าวะ
ขับเร็วอะพี่ ขับแค่เนี้ยปลอดภัยที่สุด
เฮ้ย กูขับเองดีกว่า
จอด ขับดีๆแล้วกัน
ต้องดีอยู่แล้วอ่ะฝีมือระดับกูนี่ไม่เคยพลาดอยู่แล้ว
ไม่จริงอ่ะแม่ตื่นขึ้นมาคุยกับหนูเดี๋ยวนี้นะ แม่จ๋าทำไมทำไมทิ้งหนูไปอ่ะในว่าเราจะอยู่ด้วยกัน ตื่นมาคุยกับหนูเดี๋ยวนี้นะ <laughs>